เป็นยังไงบ้างลูก ภารกิจของหนูไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
ตอนนี้หนูต้องการดอกไม้หายากหนึ่งชนิดค่ะแม่ แม่รู้ไหมคะว่าหนูต้องไปตามหามาจากที่ไหน
ดอกไม้หายากอย่างนั้นหรอ ถ้าการที่เราจะเดินไปเก็บมาเลยเฉยๆ แม่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ดอกไม้หายากนะสิ
หนูก็คิดงั้นค่ะ มันจะต้องยากชนิดที่ว่าอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะคะ
อย่าเพิ่งท้อไปสิเมอา แม่คิดอะไรดีๆออกแล้วแหละ
อะไรเหรอคะแม่
ลูกลองไปที่บ่อน้ำอธิษฐานดีไหม แล้วหลังจากนั้นลูกก็ขอดอกไม้หายากมาเลย
ถ้าขออะไรก็ได้ ทำไมหนูไม่ขอให้หนูมีพลังเวทมนต์ไปเลยล่ะคะ
ถ้าทำได้ง่ายแบบนั้น บนโลกนี้ก็คงจะมีผู้วิเศษเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วสิจ๊ะ
เฮ้ย แสดงว่าหนูจะต้องไปที่บ่อน้ำอธิษฐาน และหนูก็สามารถขออะไรก็ได้จากบ่อน้ำนั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ
โอเคค่ะแม่ หนูจะลองดู เพราะมาถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าถอยหรือหยุดกลางคัน ทุกอย่างที่หนูทำมาก็สูญเปล่า หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะแม่
เก่งจังเลยลูกสาวแม่ แม่เป็นกำลังใจให้เมอานะ แม่เชื่อว่าลูกจะต้องได้อย่างที่ลูกมุ่งมาดปรารถนาเลยแหละ
ขอบคุณค่ะแม่
อ้าว วันนี้ฝนตกแล้วมั้ง ทำไมพี่มาบ้านได้ ก็นี่มันบ้านฉัน นายห้ามฉันได้หรือไง แล้วถึงฝนจะตก ฉันก็สั่งให้หยุดได้ จริงด้วยสินะ นี่ผมคุยกับเทพชั้นสูงอยู่ ลืมไป <laughs> แล้วเป็นไงช่วงนี้ที่มหาลัย ผมก็เรื่อยๆของผม มีเรียนก็เรียน ไม่มีก็เที่ยว ว่าแต่พี่เหอะ ว่างถึงขนาดไปสอนกีตาร์ใครด้วยเหรอ นายรู้ ผมเรียนอยู่สาขาเดียวกับเธอ ผมก็ต้องได้คุยกับเธอสิครับ เลยได้รู้ว่าพี่ชายคนนี้ของผมที่ไม่เคยจะไปยุ่งกับใครถ้าไม่จำเป็น แต่พอตอนนี้ก็อาสาไปสอนกีตาร์ซะได้ <laughs> เซอร์ไพรส์จังเลยนะครับ ดูท่านายกับเมอาคงจะสนิทกันเนอะ คงเป็นเพื่อนกันแล้วสิ ใครว่าผมอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ นายจะจีบเมอาเหรอ ถึงผมไม่ได้พูดว่าจีบ แต่การกระทำของผมตอนนี้ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมหวังว่าพี่คงจะดูออก หรอ ฉันไม่รู้เลยว่านายจะชอบเมอาเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน <laughs> ผมไม่สงสัยหรอก แค่นี้ใครๆก็ดูออก จากรุ่นพี่เย็นชากลายมาเป็นรุ่นพี่แสนดีซะได้ ฉันจะกลายเป็นพี่ที่นิสัยไม่ดีไหม แต่ฉันจะไม่ถอยให้ และนายก็ไม่ต้องถอยให้ฉัน เพราะเรื่องนี้ต้องให้เธอเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่เลยครับ พี่ยังเป็นพี่ที่ผมเคารพ และเรื่องนี้ก็ต้องให้เธอเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เราต่างก็ต้องยอมรับนะครับ หรือบางทีเธออาจจะไม่เลือกเราทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้สินะ พี่ว่าพี่ก็ทำคะแนนของพี่ดี ผมก็ไม่แพ้พี่หรอกนะครับ น้องเมอาโอเคหรือยังครับ เรื่องนั้น
อ๋อ ในบอร์ดมหาลัยน่ะเหรอคะ จริงๆตอนแรกแอบเครียดเลยค่ะ แต่พอเห็นรุ่นพี่เป็นห่วงก็รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่เพราะมีใครอัดวิดีโออภิปรายให้หรอครับ
เออ อันนั้นก็ฉันขอบคุณรุ่นพี่เจชินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พอได้รุ่นพี่เขาช่วยเรื่องก็เลยเบาขึ้นเลยค่ะ
ไอเจชินมันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะครับ น้องเมอารู้หรือเปล่า
ฉันก็พอจะมองออกค่ะ แต่เขาบอกว่าเป็นหน้าที่ที่หัวหน้าชมรมต้องทำอยู่แล้ว เขาก็น่าจะทำตามหน้าที่เขาหรือเปล่าคะ
หืม จริงหรือเปล่า น้องเมอาเชื่อมันหรือไง เจ้านั่นมันปากแข็งนะ
หยุดแซวน้องได้แล้ววิน นายนี่ก็
นี่เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของเทพชั้นสูงอย่างไอเจชินมันเลยนะเซลีน ถ้าไม่คิดว่ามันอยากทำตามหน้าที่ ฉันก็คิดว่ามันจะต้องเป็นห่วงน้องเมอามากๆแน่เลย มันก็เลยกล้าทำอะไรแบบนี้
ก็จริงอย่างที่นายว่านั่นแหละ
เออ ก็อาจจะทำตามหน้าที่ก็ได้มั้งคะพี่ๆ คือขอโทษนะคะ ฉันอยากถามอะไรพวกรุ่นพี่หน่อยนะคะ
มีอะไรให้พวกพี่ช่วยครับ
คือฉันต้องการที่จะไปยังบ่อน้ำอธิษฐานค่ะ พวกรุ่นพี่รู้จักหรือเคยไปที่นั่นไหมคะ
บ่อน้ำอธิษฐานอย่างนั้นหรอ
ใช่บอร์ดที่ถ้าเราตอบคำถามถูก ก็จะขออะไรก็ได้ใช่ไหม เทพรู้จักกันหมดครับน้องเมอา แต่เขาคงจะบอกไม่หมดนะสิครับ
แล้วมีอะไรอีกที่ฉันต้องรู้เหรอคะรุ่นพี่ ช่วยบอกทีนะคะ
เขาว่ากันว่าถ้าตอบได้ก็สามารถขออะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ในทางกลับกัน ถ้าตอบคำถามไม่ได้ ก็จะโดน
ข้าจะถามคำถามเจ้านะ ถ้าตอบได้ เจ้าจะขออะไรก็ย่อมได้ แต่ถ้าไม่ เจ้าก็เตรียมตัวได้เลย <laughs>
ได้ ข้าจะตอบคำถามให้ได้ ท่านถามมาได้เลย
คำพูดใดที่ควรพูดติดปากอยู่ตลอด เพื่อสามารถสร้างมิตรไมตรีต่อกัน
คำว่า สวัสดี ใช่ไหม เพราะเราต้องพูดทักทายคนอื่นๆอยู่ตลอด
เจ้าตอบผิด
อะไรกัน ข้าจะตอบผิดได้ยังไง
มันคือคำว่า ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษ เพราะไม่ว่าเจ้าจะเป็นเทพหรือมนุษย์ เจ้าต้องรู้จักพูดขอบคุณและขอโทษให้ติดปาก เพราะคำสองคำนี้สามารถสร้างมิตรไมตรีต่อกัน และทำให้โลกหรือดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่สงบสุข
ก็ข้าไม่รู้นี่ แล้วท่านจะทำอะไรกับข้าในเมื่อข้าตอบไม่ได้
เจ้าก็ต้องแลกด้วยการโดนคำสาปยังไงล่ะ <laughs>
ไม่ ไม่
อะไรนะคะ ถ้าตอบไม่ถูกคือถึงขั้นโดนสาปเลยเหรอคะเนี่ย โหย น่ากลัวเกินไปแล้ว
แล้วน้องเมอาอยากจะไปที่บ่อน้ำอธิษฐานทำไมหรอ พี่ขอถามได้ไหม
คือเกี่ยวกับภารกิจการมีพลังวิเศษของฉันค่ะ ครั้งก่อนที่ไปดินแดนดอกไม้ แล้วก็ได้น้ำยาปรุงวิเศษมา และรอบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ฉันจะต้องได้ดอกไม้หายากมาหนึ่งชนิด ฉันเลยว่าจะต้องไปที่บ่อน้ำอธิษฐานให้ได้ค่ะ
พี่แอบสงสัยว่าน้องเมอารู้ได้ยังไงว่าในเมืองเทพมีบ่อน้ำอธิษฐาน และรู้ได้ยังไงว่าการจะมีพลังวิเศษนั้นจะต้องทำยังไง
ใช่ใช่ พี่น่ะสงสัยมานานแล้วว่ามนุษย์อย่างน้องเมอารู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ได้ยังไงกัน
เป็นไงเป็นกัน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ พวกรุ่นพี่เขาก็ต้องสงสัยเราแน่ๆเลย ฉันควรบอกไปเลยตอนนี้ดีกว่า คือพวกพี่อย่าตกใจกันนะคะ แม่ของฉันเป็นเทพเหมือนพวกรุ่นพี่เลยค่ะ จริงๆแล้วแม่เป็นเทพได้ก็เพราะได้ลูกแก้ววิญญาณมาค่ะ บวกกับพ่อของฉันเป็นมนุษย์ด้วย เลยทำให้ฉันเป็นมนุษย์ 100%เลยค่ะ
เดี๋ยวนะ น้องเมอาไม่ได้อำพวกพี่เล่นใช่ไหม
เคยได้ยินมาบ้างว่าเทพสามารถสละลูกแก้ววิญญาณได้หนึ่งดวงเพื่อช่วยชีวิตได้ และคนคนนั้นก็จะมีพลังวิเศษเหมือนกับเจ้าของลูกแก้ววิญญาณนั้นเลย นี่คงเป็นเรื่องจริงสินะ
โห มันเหลือเชื่อมากๆเลยนะเนี่ย น้องเมอาเก็บสมิธเลยครับ
แฮ่ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรก
ไม่ จริงๆไม่จำเป็นต้องบอกหรอกจ้ะ พวกพี่ไม่อยากก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวน้องเมอาน่ะ
ฉันยินดีที่จะบอกกับพวกรุ่นพี่นะคะ เพราะพวกรุ่นพี่มีบุญคุณกับฉันมากๆ
วันนี้มีเรื่องอะไรอีกงั้นหรอ เจ นายต้องไม่เชื่อแน่ๆ คุณแม่น้องเมอาเป็นเทพแบบพวกเรานะเว้ย น้องเพิ่งบอกเมื่อกี้เลย พวกฉันก็สงสัยมานานว่าทำไมน้องถึงสามารถเข้ามาในนี้ได้ แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับดินแดนของเทพด้วย ฉันรู้แล้วล่ะ
ฮะ ได้ยังไงกันคะ รุ่นพี่รู้ได้ยังไง
นั่นเมอากำลังยืนคุยกับใครกันนะ
แม่มาหาหนูอีกนะคะ หนูคิดถึง
ได้เลยจ้า ถึงแม้ลูกไม่บอก แม่ก็จะมาหาหนู แม่ก็คิดถึงลูกมากๆเลยนะเมอา
ไหนมากอดกันก่อนเร็วค่ะ
งั้นแม่ไปก่อนนะ ไว้เจอกันจ้าลูกรัก
ค่ะแม่ แต่แม่จะหายตัวตรงนี้เลยเหรอคะ เดี๋ยวใครก็ไม่เห็นเข้าหรอก
ใครเห็นแม่ก็ทำให้ลืมได้ไงจ๊ะ แม่เป็นเทพเชียวนะเมอา
จริงด้วยค่ะ
นั่นคือคุณแม่ของเมอา แล้วคุณแม่ก็ยังเป็นเทพด้วยอย่างนั้นหรอ
โป๊แตกจนได้สินะคะ
แล้ววันนี้เธอจะมาขอความช่วยเหลืออะไรอีก
ดูออกเลยเหรอคะว่าฉันดูเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ก็ใช่ค่ะ ช่วยฉันด้วยนะคะรุ่นพี่
ภารกิจน้องเมอากับการมีพลังวิเศษนะเจ น้องต้องการไปที่บ่อน้ำอธิษฐาน แต่ฉันเกรงว่าจะเสี่ยงเกินไปน่ะ เธอรู้แล้วใช่ไหมว่า ถ้าตอบคำถามเทพบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผิด เธอจะโดนสาปนะ
รู้แล้วค่ะ ฉันก็เลยมาบอกกับรุ่นพี่ไงคะว่า ช่วยฉันด้วยนะคะนะนะนะ
เธอคิดว่าฉันช่วยเธอได้หรอ
ก็รุ่นพี่คอยช่วยฉันมาโดยตลอดไงคะ และฉันก็รู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่มีรุ่นพี่อยู่ด้วยค่ะ
อืม ฉันรู้แล้วล่ะ นี่พวกเราเป็นกขคป้าเซรีน บทซึ้งกันเลยนะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ อย่างกับยืนดูคนจีบกันน่ะ
นี่วิน นายก็ตรงไปนะ
โห ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย
เพียงตอบคำถามได้ เจ้าจะได้สิ่งที่ปรารถนา แต่ถ้าไม่ เจ้าจะต้องถูกคำสาป เจ้าจะยอมรับข้อตกลงนี้หรือไม่
เธอโอเคไหม
มาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันจะไม่ถอยแน่นอนค่ะ ฉันยอมรับข้อตกลงค่ะ
และคำถามที่ข้าจะถามเจ้าก็คือ ความคิดของเรามักจะไม่หยุดนิ่ง แม้มีเพียงลมพัดผ่าน ก็อาจจะทำให้หลายความคิดเกิดขึ้นได้ อาจจะมีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ แล้วเจ้าจะทำอย่างไร ให้ความคิดของเจ้าอยู่คงที่ไม่ฟุ้งซ่าน
อะไรกัน นี่เป็นคำถามเชิงอะไรเนี่ย ตอนนี้ฉันก็ยังต้องคิดเลยนะ ตอนไหนๆสมองฉันก็ไม่ว่างอยู่ตลอดเลยอะ แล้วฉันจะทำยังไงให้มันไม่ฟุ้งซ่านล่ะเนี่ย
ว่ายังไง เจ้าตอบได้หรือไม่
เออ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ คือฉันขอหาในอินเทอร์เน็ตได้ไหมคะเนี่ย คำถามนี้จะมีคำตอบให้ไหม
เมอา นี่มันดินแดนของเทพ ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรทั้งนั้น
เออ จริงด้วยค่ะ แล้วฉันจะตอบได้ยังไงคะเนี่ย ถ้าตอบไม่ได้ฉันต้องโดนสาปแน่ๆเลย รุ่นพี่ช่วยถอนคำสาปให้ฉันได้ไหมคะ ถ้าฉันถูกสาปขึ้นมาจริง
เธอตั้งสติแล้วอยู่เฉยๆก่อนนะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเธอ ฉันรู้ว่าเธอสามารถตอบได้
ๆ ค่ะ ฉันจะตั้งสติและอยู่เฉยๆ เดี๋ยวนะ การอยู่เฉยๆ ก็คือการไม่ยุ่งกับสิ่งใด ไม่สนสิ่งใดใช่ไหมนะ แค่นั้นก็ไม่ทำให้เราฟุ้งซ่านแล้ว ต้องใช่คำตอบนี้แน่ๆ ฉันขอตอบค่ะ
เชิญตอบมาได้เลย
การอยู่เฉยค่ะ เพราะการอยู่เฉยๆ คือไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรจะมากระทบ แม้มีลมมาพัดผ่าน ฉันก็แค่ทำเฉยค่ะ เหมือนให้มันผ่านๆไป แค่นี้ความคิดฉันก็ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่มีความรู้สึกชอบและไม่ชอบแล้วค่ะ
เจ้าตอบได้และมีเหตุผล ใช่ แค่การอยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องสนใจ เพียงเท่านี้แหละ ทีนี้เจ้าขอมาได้เลย สิ่งที่เจ้าปรารถนา
เดี๋ยวนะ ฉันตอบได้เหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย ดีใจอะ ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เออ ฉันขอดอกไม้หายากหนึ่งชนิดค่ะ
เช่นนั้นแล้ว ข้าก็จะให้ตามที่เจ้าปรารถนา
พี่เจชิน ฉันทำได้แล้วค่ะ ฉันเกือบจะได้เป็นกบหรือกระรอกแล้วไหมเนี่ย เป็นเพราะคำพูดพี่เลยค่ะที่มาช่วยดึงสติฉันไว้ ขอบคุณนะคะพี่เจชิน
เธอว่าอะไรนะ
ฉันก็ขอบคุณไงคะที่ช่วยฉันไว้
ไม่ ฉันหมายถึง ที่เธอเรียกฉัน เธอเรียกฉันว่าอะไร
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะรุ่นพี่
ฉันชอบนะ ที่เธอเรียกฉันว่า พี่เฉยๆ